พี่ทิมสวัสดีค่ะ พี่ทิมจะขอถ่ายด้วยนะคะ
ทำไมกล้องพี่มันไอ้นี่จังอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายพี่เลยไหม แต่จะแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวถ่ายให้นะคะ
อ่ะหนูถ่ายให้อ่ะหนึ่งสองสามสามได้แล้วค่ะ
น้องฟังไปกันนะในพี่ทุกคน ได้ดิ เอารูปผมกันไหมพี่พิมพ์นะ
หนึ่งสองสามสองสามโอเค ตรงนี้ได้แล้วค่ะ
พี่พิมคะพอดีนานๆรวมกันขอรูปผมสักรูปได้ไหมคะ ต้อง
ไปดิพี่ไปดิไปเลย
เมื่อกี้ที่คุณท่านถามพี่พูดไปแล้ว
พี่ปุ่นจึงดูดิมาหลายรอบไม่ถ่ายเลย
หน้าพี่ยังไม่ว่าง
ไม่เอากลัว
ไม่น่าถูกไหม
ทำอะไรกัน อย่าถ่ายให้
แม่เรียกแล้วจะมือเลย
เอา
ก็ไม่ได้เป็นแบบพี่เนาะ ลืมแล้วว่า
ซัมซุงมันอืดหนูกดแล้วมันไม่ติด